กลับมาแล้วจ้า โอ้ยกอดพ่อด้วย สวัสดียังสวัสดีพ่อยัง แม่ทำอะไร
ตำส้มตำ
ตำอันนี้ตำกินเองเนาะ
ตำกินเอง
ใช่เหรออันนี้ตำอะไร
ตำหอยดอง
ตำหอยดอง เรามาดูตำหอยดองกันนะครับ นี่ไก่เสร็จนะเนี่ยขอดูหน่อย แล้วก็ใส่หอยทีหลังหรือว่าไง
แล้วก็ใส่โรยหน้าอีกรอบ
อ๋อต้องโรยหน้าไม่งั้นมันเละใช่ไหม กินกับอะไร กินกับอร่อย
ขนมจีน
ไม่ใช่ ต้องกินกับคนรู้ใจ
เดี๋ยวใส่จาน
กินกับช้อนกินกับจานถึงจะอร่อย เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะครับ วันนี้ขายดีไหม จะขายดีได้ไงเธอขายส้มตำอาหารอีสาน เมื่อขายดีอ่ะบางทีมันต้องใส่ดี เป็นมุมก่อน อันนี้อะไรเนี่ยหอยดอง
หอย หอยดอง น้ำมันเยอะ
เอาแล้วยั่วๆก่อนนอนอีกแล้วเอาแล้ว